ต่อมาก็จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนสิงหาคมนะครับ
ในเดือนสิงหาคม อ่า เดี๋ยวเลือกไพ่สามใบก่อน
ลุ้นๆว่าจะได้ไพ่อะไรครับ
อืม โอ้ดีจังเลยอ่ะ
อุ๊ยได้ไพ่อะไรอ่ะอาจารย์
ดีมากเลยอ่ะ
อยากเห็นแล้ว
นี่ของคนที่เกิดวันอังคารใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่าได้เศียรปู่เพชรฉลูกันก้าวหน้าเลยนะคะก้าวหน้านี่หมายถึงว่า คือมันเป็นภาษาของคนที่ที่ทำหัวโขนนะเขาจะเรียกก้าวหน้านะก็จะมีหน้าเล็กๆเล็กๆตรงนี้เออแล้วก็ข้างบนอีกเอออันอันนี้ก็เป็นภาษาคนที่ทำเกี่ยวกับเศียรก็ตรงเนี้ยจะเป็นสามหน้าใหญ่ๆเลยหน้านี้หน้าสีชมพูหน้าอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็ข้างบนอีกนะคะเดี๋ยวบางคนอาจจะบอกว่าอะไรได้ก้าวหน้าคืออะไรงง
อ๋อไม่น่า <laughs>
อันนี้เป็นภาษาคนทำเศียรนะเพราะว่าอาจารย์อยู่กับเศียรมาตั้งแต่เล็กนะนะ
เศียรบนสุดก็จะเป็น
ก็เป็นเศียร
หน้าปู่ฤาษีใช่ไหมครับ
อ่าก็คือเป็นองค์เดียวกันนะจริงๆปู่ปู่เพชรฉลูกันท่านเป็นยักษ์นะจะมีเขี้ยวน้อยๆมีเขี้ยวน้อยๆเนี่ยข้างบนก็เป็นเหมือนกันนะคะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เศียรที่สองเป็นพระแม่กาลีพระแม่กาลีปกติจะเป็นหนึ่งหนึ่งหน้าแต่นี่เศียรของอาจารย์เป็นเศียรมหากาลีนะเป็นสามหน้า
ครับ อ๋ออันนี้อาจารย์ถ่ายมุม
อ่า
อ๋อนี่ไงเห็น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 สองหน้าอยู่นะครับอาจารย์
ถ่ายมุมตรงเออเห็นไหมเห็นไหมอ่า เนี่ยเนี่ยตรงนี้จะเป็นอันที่สามนะคะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นเศียรพระแม่ลักษมีมาตา โอ้เฮงมากเลยนี่เปิดมาทุกวันเฮงเกือบทุกวันเลยนะเนี่ยอ่าคนเกิดวันอังคารโหวัน เออคุณได้เงินอ่ะนะจะถามเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรนะคะคนที่เกิดวันอังคารมีสิทธิ์ที่จะถูกหวยไม่ว่าจะหวยอะไรก็ทั้งสิ้นจะหวยนู่นนี่นั่นอะไรก็คือมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อดวงเราสมมุติเรารู้ว่าเราเป็นคนวันอังคารแต่เราไม่มีดวงที่จะถูกเกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชค เอ่อคุณก็จะได้โชคลาภจากหน้าที่การงานจากการค้าขายอ่าสมมุติว่าคุณเป็นแม่ค้าขายนู่นขายนี่อย่างเงี้ยคุณก็จะได้เงินก้อนยิ่งแม่ค้าออนไลน์นะคะโหสนั่นเลยแหละได้เงินแสนแน่นอนนะคะได้เงินเป็นก้อนเลยนะคะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งใครที่ทำข้าราชการหรือว่าทำงานอะไรต่างๆนานาที่แบบมีเงินคงค้างเงินตกเบิกหรือเงินที่ทำงานแล้วเอ่อค่าคอมมิชชั่นยังไม่ได้เลยพวกนี้นะคะก็อาจจะได้เบิกออกมาเป็นก้อนเลยนะคะจะได้มาเป็นก้อนนะคะจะมีเงินใช้เงินเก็บมีเงินใช้หนี้แล้วก็ลูกหนี้มีโอกาสที่จะเอาเงินมาคืนคุณด้วยนะคะแล้วก็ เอ่องานที่มันยากๆที่คนวันอังคารแบบไม่เคยทำไม่เคยทำไม่เคยเอ่อ หยิบมันมาก่อนน่ะไม่เคยเข้ามือมาก่อนเลยครั้งนี้คุณอาจจะได้พบกับงานใหม่ๆที่ไม่ถนัดแล้วมีโอกาสที่จะทำสำเร็จด้วยนะคะมีโอกาสที่จะทำสำเร็จเราอาจจะคิดว่างานชิ้นนี้ถ้าเราไม่ทำเราอดตายแน่เลยเราต้องทำเพราะฉะนั้นงานที่ ที่เราไม่มีความถนัดอะแต่เราต้องทำเราจะได้เงินก้อนนะอันนี้อันนี้บอกเลยให้ทุกคนมีความอดทนนะคะอดทนอดกลั้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทดลองสิ่งใหม่ๆแล้วคนวันอังคารจะประสบความสำเร็จอ่าอย่างเช่น คนที่สมมุตินะคนที่ทำอาหารมาทั้งชีวิตเลยแต่เกิดไปได้สามีทำ ทำคาแคร์เงี้ยทำอู่ซ่อมรถคุณต้องแบบแปรผันแบบพลิกชีวิตเลยนะคะเปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่
ใช่แล้วคิดว่าเฮ้ยฉันเคยจับกระทะกระตะหลิวใช่ไหมอยู่ดีฉันต้องมาแบบส่งเครื่องมือให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยส่งแบบปัจแจ
ครับ
ส่งกากบาท อะไรอย่างเงี้ย
ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ใช่คุณอาจจะต้องไปเรียนหัดขับรถบรรทุกหัดขับรถสิบล้อหัดล้างรถอะไรก็ตามแต่คุณต้องเรียนรู้ใหม่แต่คุณอะสำเร็จนะจริงๆได้เงินก้อนคนวันอังคารรู้สึกว่าเฮงมากเลยเดือน้สิงหานี้นะคะแล้วดวงขึ้นด้วยเพราะว่าคุณได้เศียรปูปัญจสิงขรท่านจะเป็นเทวดาเป็น
โอ
บรรดาเอ่อเหล่ายักษ์เหล่าฤาษีที่ เอ่อท่านมีวิชาเรื่องการเสริมดวงอะน้องแชมป์
อืมครับผม
เอ่อก็อันนี้อยากจะบอกให้คนที่เกิดวันอังคารนะคะให้เอ่อบูชานะบูชาปู่เพชรฉลูกันแล้วก็ขอบารมีท่านเสริมดวงนะคะตรงนี้เนาะขอบารมีท่านเสริมดวงนะคะ
ขออนุญาตครับอาจารย์
อ่า แล้วก็
โอเค
ดวงของคนวันอังคารเริ่มเริ่มโอเคขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นเยอะมากเลยดูดูจากไพ่เศียรร้อยแปดนี่นะคะดวงเปิดแล้วได้เงินก้อนด้วยทำแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะอันนี้ก็ขอให้คนวันอังคารเก่งและเฮงนะคะนะ
บุฟเฟ่สายแซลมอนเปิดใหม่ย่านอุดมสุข ห้าสิบแปด ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่าน แต่ถ้าอยากทานแซลมอนซาซิมิแบบไม่อั้น แนะนำแบบ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ทานได้ไม่อั้น หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ทานกันให้พุงแตกกันไปเลยครับ แถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่น เช็คอิน โพสแชร์ แถมฟรีชาเขียวแบบไม่อั้น ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจโทมิโกะซูชิกันนะครับ